เมื่อวานนี้นะคะที่จังหวัดภูเก็ตได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีในกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นการรวมพลังของคนในชาติด้วยการเสียสละตั้งมั่นในการที่จะบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมโดยไม่มีค่าตอบแทนและไม่แสวงหาผลประโยชน์ใดๆยังเป็นการสร้างความรักความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์ในหมู่คณะจากการที่ได้ร่วมกิจกรรมการปฏิบัติตนด้วยความเสียสละค่ะก็ถือเป็นการกระทำความดีอย่างหนึ่งด้วยหัวใจซึ่งจะเป็นแบบอย่างให้กับผู้อื่นได้ปฏิบัติตามรวมทั้งเป็นการพัฒนาพื้นที่สร้างความสะอาดเรียบร้อยให้แก่บ้านเมืองโดยมีนายไพโรจน์ศรีละมูลนายอำเภอถลางหน่วยราชการต่างๆผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่และพี่น้องประชาชนมาเข้าร่วมณบริเวณด่านตรวจภูเก็ตหลังใหม่ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดพัทลุงนายก้องสกุลจันทรราชรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงพร้อมด้วยนายธราวุฒิช่วยเกิดปลัดจังหวัดพัทลุงนายอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการรวมไปถึงประชาชนจิตอาสาได้ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์บำเพ็ญสาธารณกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณฝายมีชีวิตสวนป่าหน้าโอ หมู่ที่สี่ ตำบลร่มเมือง อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง ซึ่งก็ได้ร่วมกันทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบ พัฒนาแหล่งน้ำ การสร้างฝายกั้นน้ำ และร่วมกันปลูกต้นไม้กันอย่างพร้อมเพรียงกัน โดยทุกคนที่มาในวันนี้ล้วนมีจิตใจที่ตั้งมั่น เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี สร้างความจิตสำนึก เรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมสาธารณประโยชน์ และยังเป็นการสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชนอีกด้วยครับ และที่จังหวัดระนองครับได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสำคัญของชาติไทย เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีว่าที่ร้อยตรีกิติภพรอดดอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง รองผู้อำนวยการศูนย์จิตอาสาพระราชทาน เป็นประธานในพิธีเปิด และนำปลัดจังหวัดนายอำเภอเมือง หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน จิตอาสา เก้า ศูนย์สี่ และประชาชนจิตอาสาจังหวัดระนอง ร่วมใจกันปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณรอบๆแนวริมคลอง หาดส้มแป้น กำจัดวัชพืช เก็บขยะตัดแต่งกิ่งไม้ต้นไม้ ตัดหญ้าล้างพื้นถนนและเก็บขยะ เพื่อให้เกิดความสะอาดสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อย ที่บริเวณลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองระนอง เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามพระบรมราโชบายในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อให้บ้านเมืองสะอาดสวยงามและน่าอยู่ภายใต้ความสมัครสมานสามัคคีครับ
นอกจากนี้ที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ นายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้เป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาฟื้นฟูและพัฒนาการแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำ แหล่งท่องเที่ยวชุมชน ตลาดน้ำยะกัง อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีนายฉัตรชัยอุตสาหะ นายวีรพัฒน์บุญทริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และพี่น้องประชาชนจิตอาสาในพื้นที่มาเข้าร่วม ณ บริเวณตลาดน้ำยะกัง อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ